การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดที่รู้จักกันได้แก่ คอเลสเตอรอล แบ่งได้เป็น แอล ดี แอล เป็นไขมันที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่สุดของโรคหลอดเลือดแดงตีบตัน จัดเป็นไขมันเลว สาเหตุของไขมันในเลือดสูงได้แก่ อาหารที่รับประทาน อ้วน การขาดการออกกำลังกาย อายุ สุรา ความเครียด ยาบางชนิด ไขมันในเลือดสูงก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองตีบ โรคหลอดเลือดตีบตันที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มีอาการดังนี้ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคอัมพาต อัมพฤกษ์ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงขาตีบตัน วิธีแนะนำการลดไขมันในเลือด สามารถทำได้โดย ลดพลังงานเข้าและใช้พลังงานออก ซึ่งมีทางเลือกสามวิธีคือ หนึ่ง กินอาหารหรือนำพลังงานเข้าน้อยกว่าความต้องการพลังงานปกติของร่างกาย สอง กินอาหารตามปกติแต่เพิ่มการใช้พลังงานออกไปให้มากกว่า โดยการออกกำลังกาย สาม ใช้ทั้งสองวิธีร่วมกันคือ กินให้น้อยลงและออกกำลังกายให้มากขึ้น แต่กรมอนามัยขอแนะนำให้ใช้ทั้งสองวิธีในการจัดการลดน้ำหนักและไขมันในเลือด ซึ่งไม่เพียงพอ หากยังช่วยทำให้กล้ามเนื้อยังคงอยู่ รวมทั้งทำให้ระบบหัวใจและปอดมีการทำงานที่ดีขึ้น วิธีการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันในเลือด มีขั้นตอนการออกกำลังกาย สาม ขั้นตอนดังนี้ ระยะอบอุ่นร่างกาย ก่อนออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ระยะออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่ดีและได้ผลที่สุด เพื่อเพิ่มพูนและความคงไว้ซึ่งความแข็งแรงของหัวใจและปอด เช่นการเดิน การวิ่ง ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ เป็นต้น โดยการออกกำลังกายระดับความหนักปานกลาง เป็นระยะเวลา สามสิบ นาที หรือแบบสะสมทุกวัน โดยเริ่มต้นอย่างช้าๆ แล้วเพิ่มระยะเวลาขึ้นเรื่อยๆ จนถึงเป้าหมาย การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อออกแรงต้านกับแรงภายนอกที่กระทำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของตนเอง หรือน้ำหนักจากอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้กล้ามเนื้อมีการพัฒนาทั้งความแข็งแรง ความอดทนที่เพิ่มมากขึ้น โดยการยกน้ำหนัก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ หนึ่งถึงสาม ชุดต่อวัน การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยการใช้น้ำหนักที่พอประมาณแต่ทำซ้ำๆให้ได้หลายครั้ง ขณะฝึกห้ามกลั้นหายใจ เพราะจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ควรมีการหายใจเข้าออกให้ถูกวิธี คือเมื่อออกแรงต้านกับน้ำหนักให้หายใจออก ก่อนและหลังการออกกำลังกายควรอบอุ่นผ่อนหยุดกล้ามเนื้อทุกครั้ง และควรออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อร่วมด้วย ระยะคลายอุ่น หลังจากออกกำลังกายแล้วควรคลายอุ่นร่างกาย ด้วยการทำการบริหารแบบเดียวกับการอบอุ่นร่างกายนาน ห้าถึงสิบ นาที ประโยชน์ของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายสามารถป้องกันและลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การลดน้ำหนักทุกๆครึ่งกิโลกรัม จะลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานถึงร้อยละสิบหก นอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที จะลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้ร้อยละสี่สิบสี่ แม้ว่าน้ำหนักจะลดได้เพียงเล็กน้อยก็ตาม โดยเฉพาะในคนที่อ้วนและเป็นเบาหวาน สิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนก่อนก็คือลดน้ำหนัก เพราะทุกๆหนึ่งกิโลกรัมของน้ำหนักที่ลดลง จะลดความดันโลหิตประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตรปรอท ฉะนั้นหากควบคุมน้ำหนักได้หรือลดน้ำหนักได้ยิ่งดี จะสามารถหยุดโรคไม่ติดต่อเหล่านี้ได้
กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย